ที่เรามาท่าอุเทนนะเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากรถบรรทุกขนหินนะครับ เทอยู่ตรงนี้ เต็มถนนเลยครับแล้ว เกิดอุบัติเหตุ4คัน นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ ความสะเพร่า ความประมาท และความที่ ไม่รู้จักการบริหารจัดการทำให้ชาวบ้านคนอื่นเดือดร้อน โอ้อันตรายมากเลยเทลงไปอย่างนี้ตายเลย นี่คือความสะเพร่า นะ
มันมากเลยครับ
โอ้
นี่สองแถวคันนี้ เพราะสองแถวคันนี้วิ่งเรามาก่อนช่วงหนึ่ง
เออเลย
ที่คนขนยางข้างหลังเยอะ
เออ
โอ้กระจกแตกหมดเลยครับโอ้โห
โอ้แต่หมดเลยนะ
เนี่ยใช่คนนี้
เอาโชคดีนะครับรถทั้งหมดกี่คันแล้ว เมื่อกี้มีคันไหนมีพกกี่คันอยู่ไหม อันนี้ขออนุญาตนะครับนี่พอดีรถที่วิ่งมาด้วยนี่
อ่าเห็น ครับ
มีเจ้าพนักงานของแขวงการทางอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับครับครับ
ชื่ออะไรครับนี่
ผมศิริวัฒน์
ครับ
ครับผมครับ
ครับ เป็นยังไงฮะ
พอดีมีคนโทรแจ้งไปเมื่อกี้ครับว่ามีวัสดุตกหล่นบนผิวจราจรก็เลยวิ่งออกมาดูครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่รายละเอียด
ฮ่าฮ่า
ยังไม่ทราบครับพอดีเห็นรถคันนี้ก็เลยมาดักไว้ก่อนครับครับ
ครับ ครับครับตอนนี้เดี๋ยวจะถามเจ้าหน้าที่นะตำรวจว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดกี่คัน
ครับครับ
ไม่ถึงกับบาดเจ็บใช่ไหม
ไม่ยังไม่ทราบรายละเอียดครับครับผมครับโอเคครับ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรคือออกมารับผิดชอบดีแล้วไม่ได้ว่าอะไร
ได้ครับ เขาก็โมโหเด็กกันอยู่
นะ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่รับผิดชอบ ไม่รับใจไม่ได้
นะ แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเจ้าของผู้ประกอบการออกมารับผิดนะ
ครับครับผมรับผิดชอบอยู่แล้วล่ะ
บริษัท CDS
ผมรับงานกับผม
โอเคโอเค มันเกิดอะไรขึ้น
ตัวล็อกมันหลุดครับ
โทษครับ ตัวล็อกมันหลุดทำไมล่ะทำไมมันถึงสภาพถึงให้มันหลุดแบบนี้มันไม่มี
มันล็อกอยู่ครับ
แล้วทำไมมันถึงหลุดได้ ฮะ
ผมก็ไม่
ไม่มีระบบดูแลความ มาตรฐานหรือว่ายังไง ได้ตรวจสภาพรถหรือเปล่า
ก็ตรวจมันตัวล็อกมันก็ยังดีๆอยู่ครับคือมันตกหลุมหน่อยนึงมันก็
เหรอ โอ้โหนี่ดีนะ หลังเราวิ่งไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่งั้นเราก็จะเป็นเหมือนกับ รถ4คันที่ว่า
เป็นยังไงบ้างครับเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้
ก็ขับรถมาดีๆอ่ะแล้วทีนี้รถ18ล้อเขาก็ขับมาด้วยความเร็วอ่ะถ้าไม่เร็วหินมันคงไม่กระจายแรงขนาดนี้หรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าโดนกันตั้ง3-4คันก็คือคันนี้ก็เดิน
รถ รถเขาไม่ได้คุมอะไรใช่ไหมข้างหลัง
จะเต็ม หมายถึงว่า
คุมหินน่ะมันจะ
ไม่ได้คุมไม่ได้อะไรน่าจะ ถ้าสังเกตดูน่าจะมีหินอยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้วแต่เพียงแค่เขาอาจจะขับมาเร็วหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเบรกก็คือก็เสียหลักกันหมดเลย
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจไม่เบรกก็เลยขับรถมาเลยก็คือถ้าหักหลบก็คือ3-4คันซ้อน
อืม
สองแถวก็เกือบโดนสะพาน
สรุปนี้มีรถเก๋งทั้งหมดกี่คัน
มีรถเก๋งทั้งหมด3 คันรถสองแถวอีกคันหนึ่งค่ะ
สามคันสองแถวคันนะ ครับครับ
กันกลางเลยกันกลางเลยกลางเลย
วีออสข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะ
ขับมาเร็วป่ะเมื่อกี้
ไม่ค่ะ
เหรอ
เพราะว่าตามหลังกันมา
ตามหลังกันมาแล้วเมื่อกี้ตอนลักษณะมันเป็นยังไงลงมาทีเดียวเลยหรือว่าไง
ค่ะ
คือ มันเป็นหินลงปุ๊บแล้วควันมันขโมงแล้วก็ไม่รู้
อ๋อ ดินจากหินน่ะฟุ้งขึ้นมาเลย
มันพุ่งขึ้นค่ะแล้วหินก็ปุ๊บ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 หนูก็เบรกเลย
โอ้ โหเบรกเลย
ใช่หนูก็เบรกก็นิ่งก็แบบตั้งสติ
นึกว่าเป็นยังไง
ตอนแรกนึกว่าไม่ค่ะนึกว่าใบไม้
นึกว่าจะรอดไหมล่ะ เอาเลยเอาเลย
พอมาใกล้ๆมันไม่ใช่ค่ะ
เอา ดูแล้วว่าการบรรทุกอ่ะ หินนี่มันเลยกระบะ นะ มันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงต่อการที่หินมันจะไหลลงมาจากตัวกระบะอยู่แล้ว อันนี้บรรทุกน้ำหนักเกินแน่นอน เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวตำรวจ เขากำลัง ถ่าย
พี่เป็นเจ้าของบริษัทเหรอคะ
ไม่ใช่พี่เป็นเจ้าของบริษัทพี่ก็มันจะมาสลับอย่างนี้ยังไงพอดีพี่ขับรถมาเห็นพบอุบัติเหตุ
เอาเหรอ
อันนี้พี่ทำรายการทีวีด้วยอยู่ในเทศบาล
อ๋อก็โอเคนะคะพี่ ปกติ18 ล้อเขาไม่ขับเร็วอย่างนี้นะพี่
ใช่ไหมขับเร็วด้วยใช่ไหม
ขับเร็วค่ะถ้าไม่เร็วมันจะเกิดอย่างนี้ได้ยังไงอะคะขับเร็วไม่มีที่คุมด้วยไม่รู้เขารีบไปไหน
เร็วขับเร็ว ถ้าช้าก็มันก็ไม่ร่วงด้วยแหละค่ะขับเร็ว
คิดดูว่ารถมาทั้งหมดทั้งแผงดีดเขาอยู่คันเดียว
เออ อ๋อใช่แปลว่าหนึ่งขับเร็ว
ขับเร็วแล้วไม่มีที่คุม
ไม่มีที่คุมน้ำหนักเกินนะ
ใช่ค่ะน้ำหนักเกิน
ไม่ล็อก
แน่นอน
ไม่ล็อกนะไม่
ไม่ล็อกตัว
ตัวล็อกก็ไม่ดี
ใช่
นะครับอันนี้ผม น้องขับตามหลังเห็นเลยใช่ไหม
หนูเห็นเต็มๆดูโดนเต็มๆเลยค่ะไม่เห็นค่ะ
เออ เนี่ย
มันสวนกันค่ะ
อ๋อครับครับ
คือมันทำอะไรไม่ได้อะถ้าหลบก็โดน
ครับอันนี้
สะพานถ้าเบรกก็
เดี๋ยวจะพอดีมีเจ้าหน้าที่แขวงการทางเขาจะแจ้งดำเนินคดีหนึ่งด้วยสำหรับรถคันนี้นะ
รถป้าก็จะอัดอ่ะ มันก็
ครับ
หลายชั่วโมง
เมื่อกี้น้องว่าอะไรนะ
หมายถึงว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าไม่คุมจะมีการปรับ
ใช่
โทษสถานหนักไม่ใช่หรอตอนนั้นหนูเห็นที่อำเภอเมืองเห็นในอำเภอเขาตั้งด่านเลยนะ
เออ ใช่แล้วทำไมเขาปล่อยปละใช่ไหม
อาจจะเป็นเขตที่อำเภอท่าอุเทนหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะได้ไปถาม
หรือว่ามันมีสองมาตรฐานของกฎหมายเหรอคะ
ไม่มีหรอกนะอย่างนั้นหนูถูกแล้ว
อ๋อนี่ไงรถคันครั้งแรก
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมอ๋อ
ครับปกติเขาก็จะคุมดีอะพี่แต่ว่า
แต่วันนี้ผมเห็นรถหลายหลายคันนะวิ่งไปไม่มีผ้าคลุมเลย
มันคือตัวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าตัวขอขับอะตัวล็อกมัน
ครับ ตัวล็อกอ่ะ ใช่
หลุดอะครับ
ใช่แล้วเขาขับรถประมาท ขับรถเร็วใช่ไหมน้อง
ขับเร็ว
โอเค
ถ้าไม่ขับเร็วมันไม่กระเด็นเพราะรถคันอื่นเขาก็บรรทุกเหมือนกันแล้วทำไมเขาไม่แจ้ง
คือเราเห็นสภาพนะว่ามีเด็กด้วยแล้วก็ผู้หญิงก็ขับรถตกใจก็เลยไปเปิดแอร์ให้แกอยู่ข้างในนะเพราะเด็กร้อน นี่นายร้อยเวรก็เข้าไปทำการบันทึก ใช่ อย่างน้อยก็ขอขอบพระคุณนะครับแขวงการทางนะครับโดยหมวดปูนะฮะว่าช่วยดู
ครับ ครับครับ
ผู้เสียหายแล้วก็เป็นเด็กเป็นผู้หญิง
ครับครับผม
นะจำนวนเยอะเลยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับผม ครับครับผมครับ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 ยินดีครับ
ครับครับ
ครับ